ต่อไปครับมาดูข้อที่ 5 นะครับ โจทย์เขาถามว่านะครับ ซื้อรองเท้าราคา 220 บาท ขายไปในราคา 275 บาท ขายรองเท้าไปได้ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเขาถามถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มาดูเลยโจทย์กำหนดนะ โจทย์กำหนด รองเท้า ราคา 210 บาท อันนี้คือ ทุนนะ ราคาทุน แล้วก็ขาย ราคาขายนะ ไป 275 บาท นี้ราคาขาย เรามาดูวิธีทำกัน วิธีทำ เอาราคาขาย ตัวนี้นะครับ มาลบกับราคาทุน ตัวนี้ คือ 275 บาท ลบกับ 220 บาท เราก็จะได้เป็น 55 บาทนะนี่คือกำไร ถ้าเราเทียบมันจักรยานอย่างง่ายนะฮะ ทุน 1 บาท จะได้เท่ากับ 55 นะกำไรหารด้วยทุน คือ 220แต่ถ้าทุน 100 บาท 100 บาทเราจะเทียบเป็น 55 หารด้วย 200 คูณด้วย 100 เอา 0 ตัด 0 แล้วก็จะได้เท่ากับ 550 หารด้วย 22 แสดงว่าหารกันแล้วจะได้เป็น 25% ถ้า เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าทุน 100 จะได้เท่ากับ 25% เลยครับมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยแสดงว่า ดังนั้นครับ ดังนั้นดีกว่า ดังนั้น กำไร กำไรนะครับจะอยู่ที่ 25% นะครับ ตอบข้อนี้ 25% นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันข้อ 6 นะครับ ข้อนี้ครับโจทย์เขาถามมาว่า ซื้อโทรศัพท์ราคา 7,250 บาท เขาว่าใช้ไปแล้ว 1 ปีนะครับ จึงขายไปในราคา 6,960 บาท ถามว่าขาดทุนร้อยละเท่าไหร่นะครับ ก็ถามถึงร้อยละนะครับ ขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ ครับผม งั้นเรามาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าซื้อมานะครับ ซื้อมานะครับ 7,250 บาทนะครับ ขายนะครับ ขายไปนะครับ ขายไป 6,960 นะครับ บาท เขาว่าขาดทุนนะครับ ขาดทุนเท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ ครับผม เรามาดูวิธีทำกัน เราจะเอาทุนนะครับ ทุนลบกับราคาขาย จะได้เท่ากับ 7,250 ลบกับ 6,960 นะครับ เราจะได้ 290 นะครับ คือขาดทุนไปนะครับ 290 บาท แต่โจทย์เขาถามถึงร้อยล้านนะครับ เราจึงเทียบเป็นถ้าทุนเรา 1 บาทจะได้เท่ากับ 290 หารด้วยราคาที่ทุนซื้อมาครับ 7,250 แต่ถ้าทุน 100 บาท 100 บาท แล้วก็เอา 290 หารด้วย 7,250 คูณด้วย 100 เรา 0 ตัด 0 นะครับ 0 ตัด 0 ก็จะได้เป็น 2,900 หารด้วย 725 นะครับ หารกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ หารกันแล้วได้ 4 ครับผม ถ้าทุนมันมา 100 เราสามารถตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยก็คือ 4% ดังนั้นนะครับ ดังนั้น ขาดทุนร้อยละ 4% นะครับ เรามาดูข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 นี้ ขายรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ ราคา 1,200 บาทนะครับ โจทย์กำหนดมาให้ ขาดทุนไป 20% เขาถามว่าถ้าต้องการขายให้ได้กำไรนะครับ ถ้าต้องการขาย ให้ได้กำไร 20% จะต้องขายอยู่เท่าไหร่นะครับ ต้องขายราคาเท่าไหร่นะ เรามาดูกันเลยว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะครับ เราขายจักรยานยนต์คันที่ 1 นะครับ คันหนึ่งไป 1,200 บาท ขาดทุน เลยเนี่ย ขาดทุน 20% จะได้เท่ากับ 100 เราขาดทุนเราไปลบนะครับ ลบ 20 จะได้เท่ากับ 80 นะครับ เพราะว่าต่อไปนะครับ ถ้าขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ บาท กำไรนะกำไร 20% ถ้าเป็นกำไร 20% ตัวนี้จะเป็น 100 บวกด้วย 20 จะเท่ากับ 120 เขาบอกว่าขายนะครับ ขายไป 80 ขายไป 80 ขายไป 80 ทุนที่จะขาย 80 ก็คือ 100 ขายไป 1 บาท ทุน ก็จะ 100 หารด้วย 80 เราเทียบกันนะครับ เทียบเอา ถ้าขาย ไป 1,200 ทุนนะ ทุน แล้วก็เอา 1,200 เข้าไปคูณเป็น 100 หารด้วย 80 คูณด้วย 1,200 เรา นำศูนย์มาตัดกันเลย ศูนย์ตัดกันได้ถ้าเป็นการคูณนะครับ มันก็จะได้เป็น 12,000 หารด้วย 8 นะครับ 12,000 หารด้วย 8 นะ เป็นเท่าไหร่ แล้วก็หารกันแล้วก็จะได้เท่ากับ 1,500 นะครับ แสดงว่าทุนเดิม นะครับ ทุนเดิมจะเท่ากับ 1,500 บาท ได้แล้ว เขาบอกว่าถ้าจะขายให้ได้กำไร 20% เนี่ย จะขายเท่าไหร่นะ แล้วก็เอามาเลย เทียบกันเลย ทุน 100 บาท ถ้าทุน 100 บาท เราจะขายไปให้ได้กำไร 20% ก็คือเท่าไหร่ครับ 120 บาท ถ้าทุน 1 บาท เราจะขายในราคา 120 หารด้วย 100 ครับผม ถูกต้อง ถ้าทุนตัวนี้นะ 1,500 ทุนเดิมที่เรามาขาย 1,500 บาท เอ้ย ไม่ใช่ ขายไปนะครับ ขาย จะเป็น 120 หารด้วย 100 เรานำ 1,500 มาคูณ 1,500 มาคูณเข้าไป แล้วก็เห็นไหม ศูนย์มันตัดกันได้ เราก็ตัดศูนย์ไปก่อนเลย เพื่อให้การ หารมันง่ายขึ้น ครับผม จะได้เท่ากับ 120 นะครับ คูณด้วย 15 เราก็จะได้เท่ากับ 1,800 บาท ได้แล้วนะครับ เขาบอกว่า ถ้า ต้องการ ขาย ให้ ได้ กำไรนะครับ 20% จะต้องขายในราคา 1,800 บาท ครับผม